แป้งค่ะนามปากกาทิพากรนะคะ ตอนนี้ก็มีผลงานนิยายออนไลน์หลากหลายแนวหลากหลายเรื่องค่ะ ก็ตัวอย่างนะคะ เช่นเรื่องตวนตาบาป อันนี้ตวนตาบาปเนี่ยผ่านโครงการบ่มเพาะนักเขียนหน้าใหม่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีเรื่องลับรักของแม่นะคะ เป็นแนวยูรินะคะ ก็เป็นวรรณกรรมที่ตัวเองเนี่ยภูมิใจเรื่องหนึ่งนะคะ ก็ผ่านการประกวดรอบสุดท้ายของรางวัลอโนไทยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีเรื่องย้อนวัยไปหาเธอ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นนิยาย เรียกว่าเป็นนิยายเรื่องแรกเลยที่ทำให้รู้สึกว่าอยากกลับมาเขียนนิยายอีกครั้งนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ย เขียนส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องสั้นมากกว่านิยายจะน้อยนะคะ ทีนี้พอเราได้รางวัลจาก เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะคะ ก็คือรางวัลภาษาสละสลวยของโครงการเด็กโครงสร้างรู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมานะคะ ก็เลยลองเขียนนิยายเพิ่มเติมขึ้นมาจนทุกวันนี้คือมีเป็นหลายสิบเรื่องแล้วนะคะ จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มจากตอนที่ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยก็คือชอบการอ่านรักการอ่านมาก แล้วด้วยความที่เราจินตนาการชอบจินตนาการเราก็เลยเริ่มแบบเขียนนะคะ เริ่มเขียนจากเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วเราก็เริ่มแบบยาวขึ้นมาเรื่อยๆ ช่วงที่เขียนเยอะมากที่สุดคือช่วงตอนปิดเทอมตอนสมัยมัธยมปลายอ่ะก็เริ่มเขียนเป็นนิยายแล้วนะคะอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะลองเป็นนักเขียนนิยายดูนะคะ ก็ลองเลยแล้วก็ลองเขียนออกมาให้เพื่อนๆอ่านนิยาย ตอนนั้นเรื่องแรกเลยรู้สึกจะเป็นเรื่องแนวผจญภัยนะคะ ก็จะเป็นแบบผจญภัยแฟนตาซีอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณเยอะพอสมควรนะคะ จากนิยายปกติตอนแรกก็หวังแบบส่งเป็นหนังสือดีไหมตีพิมพ์ดีไหมทีนี้เนี่ย เราได้เข้าโครงการบ่มเพาะนักเขียนหน้าใหม่แล้วไปเจอกับนักเขียนรุ่นพี่หลายๆท่านเขาก็บอกกันว่าเฮ้ยเนี่ยแป้งช่วงนี้นี่นะแบบว่าหนังสือนิยายที่ตีพิมพ์เนี่ยโอกาสตีพิมพ์นี่น้อยแล้วขั้นตอนนานแถมต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรอีกนะแต่ถ้าเราเขียนนิยายออนไลน์เนี่ยเราสามารถทำทุกอย่างได้เองคนเดียวแล้วเราก็ได้รับเงินคนเดียวเลยแค่แบ่งกับตัวแพลตฟอร์มเท่านั้นเองไม่ต้องรอทุกอย่างวุ่นวายคือเราจัดการทุกอย่างเองได้แล้วก็เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าหรือเปล่าเราก็เลยลองดูนะคะเพราะว่าหลายๆคนแนะนำมาก็เลยลองดูจากอันแรกเลยก็เป็นลงเป็นแบบเด็กดีรายตอนก่อนนะคะแล้วก็ลองมาทำเป็นอีบุ๊กลงใน Net Market ก็พอลงเรื่องแรกคือเป็นเรื่องตวนตาบาปก็คือเรื่องจากที่ทำในบ่มเพาะนักเขียนหน้าใหม่นี่แหละรู้สึกว่าเฮ้ยลงแล้วก็มีคนอ่านมีคนซื้อนี่แล้วก็โหเออมีกำลังใจนะคะแล้วก็เลยแบบลงตลอดลงต่อเนื่องเลยมาเรื่อยๆนะคะพอเขียนนิยายออนไลน์เนี่ยด้วยความที่ว่าพอเป็นออนไลน์คนอ่านเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะอ่านแบบยาวมากนะคะเราก็เขียนแบบนิยายเป็นแบบสั้นๆลงแต่แค่ลงบ่อยขึ้นนะอย่างถ้าแบบแต่ก่อนเนี่ยอาจจะแบบโหต้องเป็นทีนึงมีประมาณแบบสองร้อยหน้าอย่างเงี้ยสองร้อยหน้า เอ สี่ อย่างเงี้ยเราก็เหลือแค่แบบครึ่งนึงเหลือแค่หนึ่งร้อยหน้า เอ สี่ หรือว่าแปดสิบหน้า เอ สี่ พอก็ทำให้แต่ละหนึ่งเรื่องเนี่ยก็เสร็จเร็วขึ้นด้วยนะคะเพราะจำนวนหน้าน้อยลง จุดเด่นของนิยายออนไลน์นะคะก็คือเข้าถึงคนง่ายนะคะ พอเป็นนิยายออนไลน์เนี่ยก็ไม่ต้องมีการรอบรรณาธิการตรวจต้นฉบับตรวจพิสูจน์อักษรทุกอย่างเนี่ยเราทำคนเดียวจัดแจงทุกอย่างเองนะคะ เพียงแค่ว่าเราก็อาจจะแบบตรวจทานอย่างเงี้ยต้องใช้ใช้เวลาในการอ่านเนี่ยในการ recheck เนี่ยนานกว่าปกติเท่านั้นเองค่ะคอร์สนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนตั้งแต่เรื่องของแนวหรือเทรนด์นะคะที่นิยมคนอ่านนิยมนิยมซื้อนะคะนิยายออนไลน์ว่ามีประเภทอะไรบ้างนะคะแล้วก็เราก็จะได้เรียนเรื่องของการวางโครงเรื่องการวางพล็อตนะคะองค์ประกอบของเรื่องต่างๆตัวละครหลักตัวละครเสริมนะคะการ setting ฉากเวลาสถานที่นะคะการออกแบบหน้าปกการตั้งคำโปรยการตั้งนามปากกาเยอะแยะเพียบเลยนะคะได้ข้อมูลแน่นแล้วก็ทุกครบทุกอย่างเลยค่ะผู้เรียนนะคะก็จะได้วางขายนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบ อีบุ๊ก หรือว่าจะเป็นแบบรายตอนนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Meb Market Ookbee นะคะสำหรับ อีบุ๊ก หรือว่ารายตอนในเด็กดีก็ได้จะมีได้ทั้งรายได้นะคะเป็นรายได้เสริมนอกเหนือจากรายได้หลักที่เราทำกันทุกวันหรือว่าเป็น passive income ที่ได้จะสามารถได้รับในทุกๆเดือนค่ะโดยที่เราก็ได้คนซื้อผลงานก็เป็น passive income ได้อีกทางหนึ่งค่ะคนที่มาเรียนคอร์สนี้นะคะก็จริงๆแล้วควรที่จะมีพื้นฐานด้านการเขียนมาบ้างเล็กน้อยนะคะอย่างน้อยก็คือสามารถจับประโยคเรียบเรียงประโยคพอเป็นนะคะโดยคร่าวๆนะคะแล้วก็อาจจะมีทักษะนะคะในเรื่องของการอ่านนะคะเพราะว่าการเขียนดีก็คือจะต้องมีในเรื่องของการอ่านมาด้วยนะคะนอกจากเราจะได้ผลงานเป็นนักเขียนนิยายออนไลน์นะคะมีผลงานเป็นนิยายออกเป็นอีบุ๊กหรือรายตอนแล้วนะคะเราสามารถส่งนิยายของเราเนี่ยไปสำนักพิมพ์นะคะเป็นฉบับตีพิมพ์เป็นเล่มๆก็ได้หรือว่าเราจะตีพิมพ์เองนะคะจัดแจงนะคะขายของเราเองแบบฉบับเล่มเพิ่มเติมก็ได้ค่ะหรือว่าเราจะเอาไปต่อยอดทำเป็นบทละครโทรทัศน์หรือบทภาพยนตร์นะคะลองส่งอาจจะมีช่องทางการประกวดต่างๆด้วยนะคะสามารถไปส่งประกวดต่อไปได้ค่ะสิ่งเหล่านี้ที่พูดไปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องคร่าวๆของการเขียนนิยายนะคะต่อไปเรามาเจาะลึกกันเขียนนิยายกันเพิ่มเติมในบทเรียนต่อไปกันดีกว่าค่ะ